สวัสดีครับ พบกับครูโจนะครับ วันนี้เราจะมา ทำ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ด้วยโปรแกรม power point นะครับ อ่าแล้วก็เปิดโปรแกรม power point ขึ้นมานะครับ สร้างสไลด์เปล่าขึ้นมานะครับ อันไหนที่ ไม่ได้ใช้ก็ ลบออกนะครับ ให้เหลือแค่สไลด์เปล่านะครับ นะครับก็เหลือแค่สไลด์เปล่านะครับ แล้วก็เราก็ไป หาภาพ พื้นหลังขึ้นมานะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็ พิมพ์สิ่งที่ต้องการขึ้นมานะครับ หาเป็นรูปถนนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำรถวิ่งกัน นะครับ ไป Google แล้วก็คลิก คำว่าค้นรูปนะครับ เลือกรูปนะครับที่ต้องการ เดี๋ยวผมจะเอารูปนี้แล้วกันนะครับ คลิกที่ตัวรูปนะครับ คลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วก็คัดลอกรูปภาพนะครับ แล้วก็กลับมาที่ power point แล้วก็คลิกที่เมาส์ขวาแล้วก็วางนะครับ จัดรูปภาพให้ สวยงามนะครับ ให้มันเหมาะสมนะครับ เมื่อได้ background แล้วนะครับ เราก็ นะครับปรับมุมมองนะครับ ให้เหมาะสมให้ดู ดูได้ว่า เหมาะสมหรือไม่นะครับ แล้วก็กลับไปที่ Google นะครับ แล้วก็ไป หารถมานะครับ พิมพ์คำว่ารถ การ์ตูนขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกรูปรถที่ ที่เหมาะนะครับมา ครูเจ้ารูป รถนี้นะครับ แล้วก็ คัดลอกรูปภาพนะครับ กลับมาที่ power point นะครับ แล้วก็วางรูปนะครับ ลดขนาดนะครับของรถให้มันเหมาะสมนะครับ ได้ขนาดที่เหมาะสมแล้วนะครับ สังเกตว่า รูปรถก็จะมีสีพื้นหลังนะครับ ที่ ที่มองดูแล้วมันไม่สวยงามนะครับ เราก็ทำการออกโดยใช้ เมนูนะครับ รูปแบบนะครับ เข้าไปที่สีนะครับ แล้วก็กำหนดสีโปร่งใสนะครับ แล้วก็มาคลิกบนพื้นที่ พื้นหลังของรูปรถนะครับ สีโปร่งใสก็จะหายไปนะครับ จากนั้นก็ทำการคัดลอก รถนะครับ ให้เป็นสองคันนะครับ โดยการกดปุ่ม Control ค้างไว้ แล้วก็เอาเมาส์มาคลิกที่รถนะครับ เมาส์มาคลิกที่รถ แล้วก็ เมาส์ก็จะปรากฏเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ ลากออกมา ข้างๆกันนะครับ ก็จะเป็นรถสองคัน นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ นักเรียนนะครับ ใช้เครื่องมือครอบตัดนะครับ ทำการ ตัดรถให้เหลือแต่ล้อนะครับ ครับผม แล้วก็ ไปที่เมนูครอบตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกไปที่อัตราส่วนนะครับ ปรับให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับไปที่ครอบตัดอีกครั้งนะครับ เลือกที่รูปร่างนะครับ แล้วก็เลือกที่วงรีนะครับ เลือกที่วงรี แต่ว่าอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็จะเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ นำล้อนะครับ อ่ะ ไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับทำล้อให้หมุนก่อนภาพเคลื่อนไหว แล้วก็เลือกไปที่คำสั่ง ปั่นนะครับอ่าคลิกที่ปั่นนะครับอ่าสังเกตว่าล้อจะหมุนนะครับ ทีนี้เราก็ กำหนดตัวเอฟเฟกต์นะครับ โดยไปที่เมนูเปิดบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะปรากฏบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวขึ้นมา คลิกที่ drop down นะครับ แล้วก็เลือก การกำหนดเวลานะครับ เริ่มนะครับ พร้อมก่อนหน้านี้นะครับ ระยะเวลานะครับ ระยะเวลาก็ เอาสักห้าวิก็พอนะครับ ตอนจบจนกระทั่งสไลด์สุดท้ายนะครับอลองดูล้อก็ยังหมุนอยู่นะครับ ใส่ล้อจะหมุนช้าไปนะครับ ก็ปรับใหม่นะครับ ตัวเลือกเอฟเฟกต์นะครับ ปรับให้เป็นสัก สองวินาทีนะครับอ่าล้อหมุนเร็วขึ้นละ นะครับ ก็ ล้อไปวางที่ ล้อด้านหน้านะครับ แล้วก็กด Control ค้างไว้ แล้วก็ เลื่อนไปที่ล้อหลังนะครับ เป็นการ Copy นะครับ ก็จะเป็นล้อทั้งสองล้อละนะครับ นะครั ทีนี้ย่อมุมมองลงนะครับ แล้วก็ทำการ เลือกรูปรถนะครับ แล้วก็ล้อหน้าล้อหลังไปด้วยนะครับ โดยการกดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกที่ล้อรถทั้งสองล้อนะครับ อ่าทีนี้เราจะมาทำให้รถมันวิ่งไปข้างหน้านะครับ โดยการเพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็เลือกทิศทางนะครับ กำหนดเองนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ลากไปทางขวานะครับ ออกไปนอกเฟรมแล้วก็ดับเบิลคลิกครับอ่ารถก็จะวิ่งนะครับ อ่าเมื่อเสร็จแล้วเราก็ มากำหนด เอฟเฟกต์นะครับนะครับ ก็ การหน่วงอะไรปรับให้เป็นศูนย์ให้หมดนะครับ แล้วก็คลิกไปที่พร้อมกันก่อนหน้านี้นะครับ กำหนดระยะเวลานะครับ แล้วก็สิ้นสุดสไลด์สุดท้ายนะครับ ก็ตอบตกลงนะครับ ก็จะเห็นรถวิ่งมานะครับ นะครับ ลอง สไลด์โชว์ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงรถมันกับล้อมันสมดุลกันไหม นะครับ ถ้าไม่สมดุลเราก็ทำการปรับนะครับ ปรับให้ ล้อมันหมุนเร็วขึ้นนะครับ ก็ เอาหน้าล้อหลังปรับให้เท่ากัน ปรับเสร็จแล้วก็ ลอง เล่นดูนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ เพียงพอเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ครับผม ครับสวัสดีครับ